นี่นะคะ เครื่องแกง เข้ากันเลยนะคะ ตื่นเต้นนี่อยากมีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ TheVikingfamily สวัสดีค่ะ วันนี้มากินขนมจีนน้ำยากันนะคะ น้ำแกงใต้ น้ำยา หรือว่าเรียกว่าน้ำแกงใส่พร้าว วันนี้น้ำแกงใส่พร้าวนะคะ ก็คือน้ำแกงใส่น้ำยานั่นแหละ ใส่กะทิ นี่นะคะ ดู มีปลากรอบ ด้วยมีขนมจีน
Can I see it? Can I see it?
เนี่ย
That looks so yummy.
Good ทำเสร็จได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ารอให้เส้นขนมจีนแห้งนะคะ จะได้กินอร่อย เพราะว่าเส้นก็ต้องต้มเอง เดี๋ยวราดน้ำยากันนะคะ มาค่ะ
Can you hear something? Can you hear something?
น้ำยารสมาก เหมือนที่แม่ทำที่บ้าน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
Okay, when you put that, I would not eat that. I would not eat that. It's spicy.
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะยกกล้องมาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ
Ugh.
หน้าตาน่าทานมาก เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทำแล้วหน้าตาออกมาเหมือนที่แม่ทำที่บ้าน แล้วก็หอมมาก นี่ขนาดไม่มีใบกรูด ไม่มีตะไคร้นะคะ นี่นะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวมาทานกันเลยค่ะ ผักอาจจะไม่ครบนะคะ เพราะว่าไม่ได้แพลนว่าจะทำขนมจีนน้ำยา คือซื้อกะทิมากระป๋องหนึ่งว่าจะเอามาทำกล้วยบวชชี แต่ทีนี้ไปไปมามา อ๋อ
What?
<laughs> แต่ทีนี้ไปไปมามาอยากทานขนมจีน ก็เลย เมื่อเช้าโทรไปถามน้องสาวว่าขนมจีนทำยังไง ทีนี้ นางก็ไม่มั่นใจ ก็บอกว่าให้โทรไปถามน้า จะโทรไปหาแม่ก็ไม่ได้ แม่ไม่มีอินเทอร์เน็ต นางไม่มี Facebook นางทำไม่เป็น ก็โทรไปหาน้าสาว ก็แนะวิธีทำมานะคะ สำเร็จเสร็จสรรพเป็นขนมจีนน้ำยา โอ้ย มีความสุขมาก เพราะว่าเราจะพลาดไม่ได้ เรามีกะทิกระป๋องเดียว ใช่ไหมคะ ถ้าพลาดนี่คือพัง นี่ค่ะ เลิศค่ะ เลิศ อร่อยค่ะ คือว่า รอบนี้นะคะ ถึงเครื่อง ถึงปลา ถึงเคย ถึงทุกอย่าง ปกติจะใส่ออมๆ เพราะว่ากลัวเครื่องหมด กลัวกะปิหมด รอบนี้กลัวไม่อร่อย ใส่เต็มที่นะคะ ใส่เครื่อง ใส่เคยเท่าหัวหมัด ถึงเครื่องถึงเคยทุกอย่าง คือคนใต้อะเวลาจะ เหมือนทำแกงทำอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าจะกะประมาณว่าจะใส่เท่าไหร่ยังไงอะ จะไม่มีหรอกว่า เป็น ช้อนโต๊ะ ช้อนตวง หรือว่าเป็นลิตรเป็นกรัม จะพูดเป็นว่า เท่าช้อนเขียว เท่าหัวหมัด เท่าหัวแม่ตีน เท่าปลายก้อย <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็กะประมาณเอาเอง แล้วแต่ประสบการณ์ของบ้านใครพูดแบบไหนนะคะ เท่าหัวหมัด ถ้าคนกำมือเล็ก ก็หมัดเล็ก ถ้าคนมือใหญ่ก็หมัดใหญ่นะคะ ก็จะเค็มหน่อย
So Bobby?
Munina? Shupapi Munina?
รสรสจริง รสมาก
Huh.
ดีใจมาก แล้ววันนี้ คุณสามีไปธุระ ที่ในออสโล โอกาสดี ฮีไม่อยู่บ้าน รีบเปิดประตูเปิดหน้าต่าง เอาเครื่องตั้งไฟเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมีคนบ่น รีบทำเลยค่ะ ทำเสร็จกินสบายใจไปทันกินเที่ยงพอดีนะคะ อร่อย กินไปเมาไป กะว่า เดี๋ยวกินเสร็จจะเดินไปตรง ห้างใกล้บ้านนะคะ เดี๋ยวกะว่ากินเสร็จจะเดินไปที่ห้างใกล้บ้าน จะไปซื้อไม้เซลฟี่อันใหม่ เมื่อกี้ตอนที่ทำ น้ำยา ก็ จะปรับไม้เซลฟี่หนักมือเกิน ไม้เซลฟี่คอหักค่ะ สวดไปแล้วหนึ่ง คอหัก ขาดสองท่อนแบบซ่อมไม่ได้ เดี๋ยวต้องไป ซื้อใหม่สักอัน พังทลายทุกอย่าง อันไหนที่มาถึงมือดิฉันพังหมด อร่อย อร่อย เสียดาย ผักไม่ครบ ผักไม่ครบ บริกัดแตงกวาก็คิดว่ากัดสตอ หันมากินขึ้นช่ายก็คิดว่ากินชะอม น่าสงสาร เพราะไม่ได้แพลนไง ก็เลยไม่มีสตอ ไม่มีมะเขือ ชะอมไม่มี ไม่มีผักดอง ไม่มีอะไรสักอย่าง ก็มีดีที่มีกะหล่ำปลีกับแตงกวานะคะ แล้วก็มีปลากรอบ ได้แรงอกค่ะ ได้แรงอก หลายคนถามว่าอากาศเป็นยังไงช่วงนี้ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนตกนะคะ ก็อึมครึม แต่ว่าวันนี้ อากาศดีกว่าเมื่อวาน พอมีแดด แต่ก็มีเมฆกระจายเป็นหย่อมๆ ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตก แต่ก็ได้อยู่ค่ะ ก็ไม่หนาวมาก เติมน้ำแกงสักนิดหน่อย
Wait, are you doing the?
อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ สาคลายนะคะ คลายลำลึกบ้าน คลายลำลึกอาหารใต้นะคะ อิ่มมากกินไป2โคมนะคะ ตบท้ายด้วยโค้กค่ะ
Love
เลิศนะคะ ดีใจมากที่ทำสำเร็จนะคะ น้ำแกงขนมจีนน้ำแกงใต้ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม้เซลฟี่หัก2ท่อน เดี๋ยวจะไปหาซื้อใหม่ตรงแถวห้างแถวบ้านเนี่ยค่ะ และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ